รายงานประกอบการพิจารณาการประเมินคัดเลือกสถานศึกษาเพื่อรับรางวัล IQA Award ประเภทสถานศึกษา ระดับประถมศึกษาขนาดเล็ก ปีการศึกษา 2567
โรงเรียนบ้านถ้ำแก้วเตรียมอุดมศึกษา1ตั้งอยู่หมู่ที่ 7 ตำบลลาดแค อำเภอชนแดน จังหวัดเพชรบูรณ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต1เป็นสถานศึกษาขนาดเล็ก นักเรียนในโรงเรียน ปีการศึกษา 2567 มีทั้งสิ้น 85 คน ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีทั้งหมด 10 คน เปิดทำการเรียนการสอนในระดับอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6
ระบบและกลไกการบริหารจัดการคุณภาพและมาตรฐานการศึกษา เพื่อการประกันคุณภาพการศึกษาที่มีประสิทธิภาพ ตามองค์ประกอบ 5 องค์ประกอบ
องค์ประกอบที่ 1 การกำหนดมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา และเป้าหมายคุณภาพ โรงเรียนบ้านถ้ำแก้ว เตรียมอุดมศึกษา 1 ได้ดำเนินการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา และแผนปฏิบัติการประจำปี มีการกำหนดมาตรฐานคุณภาพของสถานศึกษา ที่ระบุองค์ประกอบ ตัวชี้วัด และเกณฑ์การตัดสินคุณภาพ ที่สอดคล้องกับมาตรฐานการศึกษาชาติ มาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน มาตรฐานการศึกษาเขตพื้นที่การศึกษาเพชรบูรณ์เขต1ได้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการกำหนดมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา ประกอบด้วย ผู้บริหาร สถานศึกษา คณะครู ตัวแทนผู้ปกครอง และกรรมการสถานศึกษา มีการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยสอดคล้องกับวิสัยทัศน์ พันธกิจ ค่านิยม สมรรถนะหลัก และความโดดเด่นของสถานศึกษา โดยทางโรงเรียนได้เน้นเรื่องแผนงาน โครงการ สู่การพัฒนานักเรียน และพัฒนาโรงเรียนไปสู่เป้าหมายของการจัดการศึกษา โดยทางโรงเรียนได้ใช้รูปแบบการพัฒนาคุณภาพการศึกษา โรงเรียนบ้านถ้ำแก้ว เตรียมอุดมศึกษา 1 SB Kai Model ภายใต้วงจรเดมมิง
องค์ประกอบที่ 2 การขับเคลื่อนคุณภาพสู่มาตรฐาน การบริหารระบบนิเทศภายในสถานศึกษา โดยเป็นการนิเทศแบบใช้ชุมชน แห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC การนิเทศที่เน้นการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ในสถานศึกษา เพื่อให้ครูได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์ และร่วมกันพัฒนาวิชาชีพ เน้นการพัฒนาบุคลากร พัฒนาระบบบริหารจัดการ และการพัฒนาเทคโนโลยี เข้ามาใช้ในขั้นตอนกระบวนการนิเทศภายใน 5 ขั้นตอน ดังนี้ 1. การวิเคราะห์ข้อมูล และการสื่อสารสร้างความรู้ความเข้าใจ 2. การวางแผน เพื่อเตรียมการนิเทศ และสร้างเครื่องมือการนิเทศ 3. การนิเทศแบบผสมผสาน โดยใช้รูปแบบหลากหลาย การนิเทศออนไลน์ การนิเทศแบบกัลยาณมิตร และการนิเทศแบบแลกเปลี่ยนเรียนรู้ 4. การประเมินผล ใช้การวัดและประเมินผลที่หลากหลาย ตามสภาพจริง และเน้นการสะท้อนคิด เพื่อร่วมกันแก้ปัญหา 5. การพัฒนาอย่างยั่งยืน ส่งเสริมและสร้างขวัญกำลังใจ อันจะนำไปสู่ผลลัพธ์การพัฒนาคุณภาพทางการศึกษาทั้ง 3 ด้าน ได้แก่ คุณภาพผู้เรียน คุณภาพการจัดการเรียนรู้ของครู และคุณภาพการบริหารจัดการ
โดยผู้บริหารโรงเรียนจัดทำรายงานประจำปีของโรงเรียน SAR และรายงานการพัฒนาคุณภาพการศึกษา AR ทุกปีการศึกษา ผู้บริหารได้ส่งเสริมสนับสนุนและให้ความสำคัญในการให้ครูจัดการเรียนการสอนให้สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน หลักสูตรสถานศึกษา และจัดกิจกรรมการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning และใช้สื่อเทคโนโลยีในการจัดการเรียนรู้ และนิเทศโดยใช้การนิเทศออนไลน์ การนิเทศแบบกัลยาณมิตร และการนิเทศแบบแลกเปลี่ยนเรียนรู้ มีการร่วมกันสะท้อนคิดและการขยายผลเพื่อการสร้างวัฒนธรรมและชุมชนแห่งการเรียนรู้ เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้
องค์ประกอบที่ 3 กระบวนการตรวจสอบความสำเร็จตามมาตรฐานการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา โรงเรียนได้พัฒนารูปแบบการนิเทศภายในสถานศึกษา โดยใช้กระบวนการการนิเทศแบบใช้ชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC การนิเทศที่เน้นการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ในสถานศึกษา เพื่อให้ครูได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์ และร่วมกันพัฒนาวิชาชีพ เพื่อพัฒนาการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ของครู ให้มีประสิทธิภาพ และส่งผลให้ผู้เรียนมีคุณภาพตามมาตรฐานของหลักสูตร คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ร่วมประเมิน และพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา และสื่อสาร สร้างความเข้าใจกับผู้ปกครองนักเรียน ในการประชุมผู้ปกครองทุกภาคการศึกษา โรงเรียนได้ดำเนินการจัดทำระบบสารสนเทศ ในการจัดเก็บข้อมูล ผลการดำเนินการตามมาตรฐานของสถานศึกษา ผ่านระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ตที่มีประสิทธิภาพ เป็นระบบและเป็นปัจจุบัน เพื่อสามารถเรียกใช้ข้อมูลสารสนเทศ ในการตัดสินใจดำเนินการต่างๆ ตามระบบการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาได้อย่างมีประสิทธิภาพ เช่น ระบบจัดเก็บข้อมูลนักเรียนรายบุคคล DMC ระบบข้อมูลสารสนเทศเพื่อการบริหาร ระบบสำนักงานอิเล็กทรอนิกส์ My Office ระบบงานประชาสัมพันธ์ เว็บไซต์ โรงเรียน เพจ Facebook และดำเนินการจัดทำสรุปรายงานการประเมินตนเอง เสนอต่อหน่วยงานต้นสังกัด และเผยแพร่ต่อสาธารณะ
องค์ประกอบที่ 4 ภาพความสำเร็จของสถานศึกษาต่อวงวิชาการ โรงเรียนได้มีนวัตกรรมเรื่อง การใช้รูปแบบการบริหารสถานศึกษา โดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน School Based Management SBM เพื่อพัฒนานวัตกรรมการอ่านออกเขียนได้และคิดเลขเป็น โดยใช้การจัดกิจกรรม 5 จอ โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อพัฒนาและส่งเสริมนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ ที่เน้นการอ่านออกเขียนได้และคิดเลขเป็น โดยใช้กิจกรรม 5 จอ เพื่อสร้างแนวทางการบริหารจัดการโรงเรียนที่ใช้โรงเรียนเป็นฐาน SBM เป็นกลไกหลักในการขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษา โดยเปิดโอกาสให้ครูนักเรียน และผู้ปกครองมีส่วนร่วมในการพัฒนานวัตกรรมการเรียนรู้ในรูปแบบที่เหมาะกับบริบทของโรงเรียน ผลความสำเร็จ ร้อยละของผู้เรียนที่มีผลการเรียนระดับดีขึ้นไประดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-6 อยู่ที่ร้อยละ 82.22 ผลการประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์อยู่ในระดับดีเยี่ยม ผลการประเมินการอ่านคิดวิเคราะห์และเขียนอยู่ในระดับดีเยี่ยม
การปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice โรงเรียนได้จัดทำหลักสูตรท้องถิ่น ภายใต้กิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ข้าวโพดดีที่ถ้ำแก้ว โดยมีวัตถุประสงค์ 1. เพื่อให้นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติจริงเกี่ยวกับการปลูก การดูแลและการเก็บเกี่ยวข้าวโพดในท้องถิ่นได้ 2. เพื่อให้นักเรียนนำข้าวโพดที่มีในท้องถิ่นมาแปรรูปได้ 3. เพื่อให้นักเรียนเห็นถึงประโยชน์และความสำคัญของข้าวโพดในท้องถิ่น 4. เพื่อให้นักเรียนสามารถคำนวณต้นทุนผลผลิตได้ 5. เพื่อให้นักเรียนสามารถทำการตลาดได้ คือขาย 6. เพื่อให้นักเรียนมีความพึงพอใจในการเข้าร่วมกิจกรรม ผลความสำเร็จจากการประเมินพบว่า หลักสูตรท้องถิ่นภายใต้กิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ข้าวโพดดีที่ถ้ำแก้ว มีผลการใช้หลักสูตรโดยรวมอยู่ในระดับมาก มีค่าเฉลี่ยรวม 4.46 ความพึงพอใจต่อหลักสูตรท้องถิ่นภายใต้กิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ข้าวโพดดีที่ถ้ำแก้ว โดยรวมมีค่าเฉลี่ย 4.77 มีระดับความพึงพอใจมากที่สุด
องค์ประกอบที่ 5 การเกิดวัฒนธรรมคุณภาพที่สะท้อนการพัฒนาที่ยั่งยืน
ผู้บริหารสถานศึกษาแสดงภาวะผู้นำและเปิดโอกาส ให้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องมีบทบาทร่วมในการบริหารจัดการ เพื่อการขับเคลื่อนคุณภาพสถานศึกษา โดยกำหนดโครงสร้าง 4 กลุ่มงานคือ กลุ่มบริหารงานวิชาการ กลุ่มบริหารงานงบประมาณ กลุ่มบริหารงานบุคคล และกลุ่มบริหารงานทั่วไป กำหนดงานในแต่ละกลุ่มบริหารงานอย่างมีคุณภาพ โรงเรียนได้รับความร่วมมือในการบริหารจัดการคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา จากผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง จัดระบบข้อมูลและสารสนเทศเกี่ยวกับการประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษา ร่วมกำหนดนโยบาย เป้าหมาย มาตรฐานการศึกษา และตัวบ่งชี้ระดับสถานศึกษา โดยใช้ข้อมูลท้องถิ่นตามสภาพจริง ส่งเสริมบุคลากรในสถานศึกษาให้มีการพัฒนาอย่างมืออาชีพ เสนอความคิดเห็น พัฒนาเชิงวิชาการ สนับสนุนหรือระดมทุนทรัพย์เพื่อการพัฒนาสภาพแวดล้อม ให้เอื้อต่อการเรียนรู้ ติดตามการใช้งบประมาณให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ให้ขวัญกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ของบุคลากรในสถานศึกษา พัฒนาสภาพแวดล้อมสถานที่ของโรงเรียน และการสร้างความร่วมมือเครือข่ายผู้ปกครอง ชุมชน หน่วยงานในท้องถิ่น ร่วมแก้ปัญหาอย่างจริงจังและยั่งยืน